ไม่ได้ไม่ได้กดตั้งแต่ตอนไหนอ่ะโอเค ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ลืมกดหรือเปล่า คุณเนี่ยเป็นคนที่อินเรื่องความรักเหมือนกัน ถึงคุณจะทำงานมาก ถึงคุณจะทำงานยุ่งแค่ไหน แล้วก็มีมีการเชื่อเรื่องเวรกรรม เชื่อเรื่องศาสนา ยึดติดศาสนาที่คุณนับถือนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตาม คุณมีความเชื่อว่า เออ เขาเขาสอนอะไรมา คุณก็จะเชื่อแบบนั้นนะในหลักศาสนา แล้วก็เป็นคนแก้ปัญหาให้คนอื่น คุณค่าในตัวเอง คุณเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนฝูง ให้กับลูกน้อง ให้กับคนรอบข้าง ให้กับคนรู้จัก แล้วก็บางบางมุม คุณมีความเข้มแข็ง strength มีความเข้มแข็งในตัวเองมากนะ คนอื่นมองนี่แทบจะไม่รู้อารมณ์ของคุณเลยนะ เวลานั้นที่ได้สื่อสารกับคุณที่มองเห็นเขามองเห็นคุณเป็นคนนิ่ง เป็นคนอยู่ในศีลในธรรม แต่ว่าคุณอินเรื่องความรักนะ Two of Cups ขึ้นมา คุณอินเรื่องความรักมากนะ คุณก็จะเอาความรักเนี่ยอยู่ในลำดับต้นๆเหมือนกันนะคะ ในการใช้ชีวิตเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นคนที่แข็งแกร่ง เป็นคนที่เด็ดขาด กล้าตัดสินใจ กล้าที่จะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะเป็นคนดูเหมือนอินกับเรื่องความรักก็จริง แต่เวลาถ้าคุณจะได้ตัดสินใจอะไรแล้ว คุณจะตัดสินใจ ตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลย จะไม่มีการถอยมาก่อน <laughs> ถอยมาข้างหลังเพื่อจะเฮ้ลังเลหรืออะไรเนี่ย ถ้าได้ตัดสินใจแล้วนะ แต่ถ้ายังไม่ได้ตัดสินใจก็อาจจะลังเลเล็กน้อย แต่ถ้าได้ตัดสินใจแล้ว คุณค่าในตัวของคุณก็คือคุณตัดสินใจเลย คุณเป็นเป็นคนที่กล้าตัดสินใจ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวพอสมควรนะอืมคุณเป็นคนรักตัวเองเป็น Two of Cups ก็อาจจะไม่ได้หมายถึงเรื่องความรักที่เกี่ยวกับชู้สาวอย่างเดียว ยังหมายถึงรักตัวเองนะคะ ให้ให้คุณค่าให้ความรักกับตัวเอง เข้มแข็งพอที่จะอยู่คนเดียวได้ ถ้ามันเจอความรักที่ไม่ดี คุณสามารถปล่อยมันจบได้ คุณสามารถปล่อยมันผ่านได้ คุณเข้มแข็งพอ Strength Two of Cups Hermit แล้วก็ Six of Swords นะคะอืมถ้าเรื่องใดก็ตามในชีวิตของคุณมันสร้างปัญหาหรือสร้าง เอ่อ เอ่อ นั่นแหละ เป็นตัวปัญหาในในชีวิตของคุณ คุณจะสามารถปลีกตัวเองไป เอ่อ ไปสวดมนต์ ไปทำบุญ ไปไหว้พระ ไปอะไรอย่างเงี้ย เลยนะคะ คุณจะไม่กลับมาแก้หรือว่าคือก็อาจจะปล่อยปัญหานั้นมันให้มันให้มันอยู่อย่างนั้นไปก่อนนะคะ อืม ประมาณนี้นะ กองที่สองอาจจะพูดเยอะนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้แบบลืมกดวิดีโอ อ่ะ กองที่สามมา คุณค่าในตัวของคุณคืออะไร ไพ่อยากบอกอะไร คุณค่าในตัวของคุณ คุณค่าในตัวของคุณคืออะไร ร้อนไหม ร้อนนะคะ ทั้งร้อนทั้งเมื่อย ทั้งปวดหลัง ทั้งหิว ทั้งอะไร โอ้ย <laughs> หมอคือเยอะแท้ล่ะ อืม Three of Swords มาเลยนะ เป็นไง เป็นไง เป็นคนที่เพิ่งผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดมา หรืออาจจะผ่านมานานแล้ว เป็นคนที่ถูกหักหลังเรื่องความรัก ถูกโกง รักคุดตุ๊ดเมินหรือเปล่านะคะ สามดาบขึ้นมา แล้วไงต่อ โอ้ เดี๋ยวนี้เด็ดขาดแล้วจะถือดาบมาแล้ว สามถ้วย มีความสุขกับตัวเอง เฉลิมฉลองอยู่กับเพื่อน happy ดี ฉันโสดฉันก็ happy ปะ เนาะ เออ เลิศเด้อ กองนี้โอเค ไพ่อ่านง่ายมาก แต่มันอาจจะไม่มีอะไรมากนะคะ มันเป็นความคิดของคุณล้วนๆ แล้วก็เป็นการกระทำการเปลี่ยนแปลง เกิดจากการกระทำ เกิดจากความคิด เกิดจากการเปลี่ยนความคิด เปลี่ยน mindset แล้วชีวิตคุณก็เลยเปลี่ยนนะ มาดูกัน อ่า มันเปลี่ยนยังไง สามดาบ มันเป็นไพ่ของการผิดหวังเสียใจ มันเป็นไพ่ของการอกหักนะคะ เป็นการถูกทำร้ายใจในเรื่องความรักมาก่อนนะ สามดาบ Knight of Swords คุณมีการตัดสินใจนะ ตัดสินใจที่จะอยู่กับความสุขของเพื่อนฝูง อยู่กับความสนุกสนาน กลับมาร่าเริงอีกครั้งหนึ่งนะ มีความสุขกับเพื่อนฝูง ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนมากกว่าที่จะใช้เวลาอยู่กับไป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 โฟกัสเรื่องเก่าๆ เรื่องที่ทำให้คุณเจ็บปวด เรื่องที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจ ไม่ว่าจะเป็นความรักกับเพื่อน ความรักกับญาติ ความรักกับคนรักนะ หรืออาจจะเคยถูกโกง ถูกหักหลังอะไรมาในด้านธุรกิจการงานก็แล้วแต่ คุณกลับมาอยู่กับเพื่อน ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนมากกว่านะคะ มีความสุข คุณอาจจะเป็นชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม เด่น เด่นไปธาตุลมไหม เนี่ย สามถ้วยนะคะ มีความ enjoy ในชีวิตมากขึ้น enjoy ในเรื่องของการกิน การออกไปสังคมภายนอก ออกไปพบปะเพื่อนฝูง ออกไป meeting กันบ่อยขึ้น อะไรประมาณนี้ ถ้าบอกว่าไม่เลยค่ะ หนูไม่ได้ไป meeting กับใคร หนูอยู่บ้านทำงาน ก็แสดงว่าอาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณเนาะ กล่องนี้เลือกกล่องอื่นนะคะ Page of Cup เนี่ยคุณเป็นคนที่ เหมือนเป็นเด็กที่สดใสร่าเริงหรือคุณไม่ว่าคุณจะอยู่อายุเท่าไหร่คุณก็มีความเป็นเด็กในตัวนะ inner child ของคุณอ่ะมันเปล่งประกายออกมาเป็นความ เป็นความเป็นตัวคุณ นะ ที่คนที่พบเห็นเนี่ยเขาเขารู้หรือสัมผัสได้ว่าคุณเป็นคนที่จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้โหดร้ายอะไรนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่อาจจะสนุกสนานมากเกินไปหน่อยอาจจะ ดูชิลกับตัวเองดูชิลกับชีวิตดูชิลกับการใช้ชีวิตแล้วก็ดูชิลกับ เพื่อนฝูงมากไปหน่อยนะคะมันเลยดูเหมือนว่าถ้าคนที่เขาจริงจังซีเรียสกับชีวิตเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยชอบคุณ นะเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้ามองในแง่ของ การทำอารมณ์ให้มีความสุขเพราะชีวิตชีวิตปัจจุบันเนี่ยทุกคนมีแต่ความเครียดเนาะ มีแต่ความกดดันมีแต่ความเครียดมีแต่ความคาดหวังมีแต่เป้าหมายมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความทะเยอทะยานมีแต่การแข่งแย่งแข่งขันกัน มันก็เลยทำให้คนอย่างคุณมันดูแปลกเหมือนสวนกระแสเหมือนทวนน้ำอ่ะคือคนอื่นเขาหาความมั่นคงหาความร่ำรวยแสวงหาผลประโยชน์แต่คุณอาจจะไม่ใช่ เออประมาณนั้นประมาณนั้นคุณค่าในตัวของคุณก็คือคุณเป็นคนที่อารมณ์ดีเป็นคนที่รู้จักที่จะ อาจจะเป็นคนที่รู้จักเอ่อ เปลี่ยน mindset มีวิธีการคิดที่ไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็มีการ อลุ่มอล่วย ไม่ได้ตึงตลอดแล้วก็ไม่ได้แบบคืออาจจะเป็นคนที่ มีสัจธรรมปรัชญาในชีวิต เป็นคนที่ ไม่ค่อยมีความเครียดมากหรือว่าถ้าเกิดคุณเจอเรื่องราวที่เจ็บปวดหรือความเครียดมากๆเนี่ย คุณจะรีบออกจากตรงนั้นเลย คุณจะทำให้ตัวเองดีขึ้นในทันทีหรือใช้เวลาน้อยที่สุด นะคะเพราะคุณรู้ว่าการจมอยู่กับความทุกข์หรือความเครียดหรือคำพูดของใครที่มันบั่นทอน จิตใจของคุณหรือการกระทำณโมเมนต์นั้นมันทำให้คุณ ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบแบบมีความสุขได้ อืม เป็นเรื่องของความคิด นะ เป็นเรื่องของความคิดแล้วก็ mindset ที่เห็น แล้วก็เป็นเรื่องของ การ enjoy กับการกิน นะ enjoy กับตัวเอง enjoy กับเพื่อนนะคุณอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีนะเป็นเพื่อนที่แบบมองมองโลกในแง่เดียวกัน นะอย่างคุณเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนที่ คือคุณเป็นคนสนุกสนานเนี่ยเพื่อนคุณก็จะเป็นคนแบบนั้นแหละ เพื่อนคุณจะไม่มีแบบ นักธุรกิจนั่งคิ้วผูกกันอะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่ คุณอาจจะไม่ได้คบเขา หรืออาจจะมีแหละเพื่อนกลุ่มเนี้ยแต่คุณก็ไม่ได้ได้สนิทไงคุณจะสนิทกับเพื่อนที่มันมี energy ใกล้เคียงกัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติ มนุษย์เราจะจะไม่ค่อยมีเพื่อนที่มันหลักต่าง energy กับคุณไป อย่างสมมติคนชอบกินเหล้าก็จะต้องอยู่กับเพื่อนที่กินเหล้า ถ้าคนที่ ชอบอ่านหนังสือเป็นเด็กเนิร์ดก็ต้องอยู่กับเด็กเนิร์ด หรือคนที่ชอบแบบเฮฮา ไปคาเฟ่อะไรเงี้ย คุณก็ต้องคบเพื่อนที่ไปคาเฟ่เหมือนกับคุณ แล้วก็ชอบคาเฟ่ชอบ enjoy พวกนี้ เพื่อนที่ชอบกิน คุณก็จะอยู่กับเพื่อนที่ชอบกิน แต่เพื่อนที่ชอบแต่งตัว คุณก็ต้องอยู่กับพวกเพื่อนที่ชอบแต่งตัวชอบแฟชั่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะต้องคือเลือก energy ที่มันคล้ายคลึง